เพิ่นก็บอกญาติโยมเมื่อเจอญาติโยมเพิ่นก็
อืม ครับ
บ่ซื้อนำ
อืม
บัดทีนี้พอเลขออกมาปึ๊บ ญาติโยมเพิ่นเสียดายที่บัดนี้
เสียดายผม
ว่าเป็นแค่แนวทาง
อืม
ในการที่จะเสี่ยงโชค แต่เขาเขาฝันวันพระเขาให้สิ
อืม
พอฝันเห็นว่างานงานอยู่ถามเขาม่นพระแปดรูปบ่เขาบอกว่า
อืม
ม่นเลขศูนย์สิมีบ่มีอาตมาเกณฑ์เบิ่งแล้วเห็นแต่เป็นเลข
ก่อนที่จะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโร Channel ด้วยนะครับผมไปกันเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมทุกท่านนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับ บ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับผมแล้วก็ ทางช่อง สวัสดีครับผมแล้วก็ทางช่องแฟนเพจนะครับผมวันนี้บรรยากาศ นะครับผมวันนี้ผมเดินทางนะครับผมมาที่ วัดป่านะครับท่านผู้ชมครับผมแห่งหนึ่งนะครับผมวันนี้เราพอดีผมได้ยินข่าวนะครับผมว่าที่นี่นะครับผมมีพระอาจารย์นะครับผมรวยทรัพย์นะครับผมคน เลขนิมิตนะครับผมแม่นสุดสามงวดซ้อนนะครับท่านผู้ชมครับงวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆสวัสดีครับนะครับผมทุกท่านนะครับผมเข้าเต็มๆนะครับผมวันนี้นะครับผมผมจะพามาตามแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมกับอาจารย์ รวยทรัพย์นะครับท่านผู้ชมครับผมเดี๋ยวยังไงฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมชมกันอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างเอ่ยภาพเสียงชัดหรือเปล่านะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมใครที่กดไลค์กดแชร์ขอให้มีโชคมีลาภร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะครับผมภาพเสียงชัดไหมเนาะนะครับผมรายงานด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปนะครับผมไปหาอาจารย์รวยทรัพย์นะครับผมงวดนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม สามงวดซ้อนนะครับผมไม่พลาดเข้าเต็มๆนะครับผมดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี นะครับผมในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยนะครับผม อาจารย์อยู่ไหมเนาะ วันนี้จะมีเสียงด้วยนะครับผมพอดีอยู่ที่บ้านนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณวัดป่าเขามีงานประเพณีบุญบั้งไฟด้วย นะครับผม สถานที่ตรงนี้นะครับอยู่ข้างนอกก็จะมี ประเพณีบุญบั้งไฟด้วยนะครับผมอาจจะมีเสียงดังแต่ไม่เป็นไรนะครับผม เอฟ ซี ของเรา ยังไงเราก็ ตามความฝันให้ เอฟ ซี แน่นอนนะครับผมตามแนวทาง วันนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมตรงนี้จะเป็นวัดป่านะครับผมส่วนมากจะเป็น เป็นป่านะครับท่านผู้ชม ครับ สัมสัมผัสพวกนี้น้ำได้ ครับผม อ๋อ โอ้นะครับผม นมัสการครับผม เดี๋ยวผมขอฝาก คลิปให้คุณเลยนะครับเด้อ
สองอันเลย
ครับผม ตรงนี้เราจะเป็นที่โอ้ปู่อะไรเนาะสาธุสาธุนะครับ ครับผมท่านผู้ชมนะครับผมก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม เป็นภูมิวัดหรือเปล่านะครับผมน่าจะใช่นะครับท่านผู้ชม
จะจะไดคนยอง มันจังสี่ป่ะ
ครับผม อ่ะนมัสการครับผม
เอาเอาเลยบ่
ครับผมโอ้มันนี้นะครับผม
อ้าวบ่าวทักบ่าวสักบ่
ครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรดครับผม
บ่าวสักทักเอารถ
ครับ
อ่า
พอดีได้ยินนะครับผมข่าวข่าวนะครับผมว่า อาจารย์รวยทรัพย์นี่ เป็นเลขฝันบอกครับผมหรือว่า
เลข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 เกณฑ์เอานี่
เป็นเลขเกณฑ์
ตอนตอนตอนนั้นเป็นเลขฝันเนาะหกศูนย์ตัวเดียว
อืม ครับผม
เพิ่นมาบอก
ครับ
อันนี้เลขที่ฝันนั่นตอนฝันวันพระเนาะวันพระใหญ่นั่น
อืม ครับผม
ฝันว่าเพิ่นว่า มันมีงานอยู่นี่แมันบ่
อืมครับ
เพิ่นว่าถามว่านิมนต์พระแปดรูปบ่เพิ่นว่า
อืม
นิมนต์พระสิบเจ็ดรูป
ครับผม
นิมนต์พระสิบเจ็ดรูป
ครับ
เพราะว่าสิบเจ็ดรูปแล้วทีนี้
อืม
ถ้าถ้าถ้าว่าให้ข้อคิดเนาะ
ครับผม
ข้อ ข้อการเอาไปเสี่ยงดวงเนาะ
ครับผม
ผู้ที่เสี่ยงเนาะก็
ครับ
อาตมาว่า อันอย่าเสี่ยงหลายให้ซื้อพอดีพอดีอ่า
อืม
อันมันก็มีเพื่อหลุดเพื่อได้เนาะ
แมนครับผมก็เป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ
ที่นี่เป็นแค่แนวทางให้
ครับผม
ญาติโยมหรือว่าพระภิกษุสงฆ์ได้ พิจารณา
งวดที่แล้วเป็นยังไงครับผม อาจารย์ครับ
งวดที่แล้วก็ให้เพิ่นหกศูนย์ตัวเดียวเพราะว่า
ตัวเดียวเลย
ฝัน
อืมฝัน
เลขฝัน
อืม
อืมเขาบอกมา
ครับผม
เลขฝัน
อืม
มันก็ มันก็ออกออกเลขฝันพอดี
อืม
เฉพาะ ทองดำรวยทรัพย์เพิ่นก็เอามาให้เนาะมาให้
อืม ครับผม
สองโตเพิ่นบ่ได้ให้หลาย
อืม
อันนี้เลขเกณฑ์มันก็เคยเข่าอยู่แล้วนะ
ครับผม
มันก็เคยเข่างวดงวดก้อนน่ะก็เข่าแต่ว่ามันเอาบ่ได้ดอกเพราะว่า
อืม
มันอ่านเนาะ
ครับผม
เลยปล่อยเพิ่นออกไป
อืม
งวดงวด งวดเมื่อกี้นั่นได้อยู่
อืม
ก็ได้บ่หลาย
ครับผม
แต่คือว่า ถ้าที่ซื้อกะเขาเรียกว่าเสี่ยงเนาะเสี่ยงโชคเสี่ยงชะตาเสี่ยงดวงเนาะ
ครับผม ครับผม
แต่อย่าเล่นหลายเล่นพอดีพอดี
ครับผม
บัดบัดเวลาได้ยังว่าได้
ครับผม
นี่เพราะว่าเลขนี่อาตมาเกณฑ์เอามันได้แปดเนาะเพราะมันออกอยู่อยู่วัดอยู่หยัง
อืม อืม
อยู่หยังก็เนี่ย
ใช่ครับหวย
อยู่หวยไหมถ้าสัญจรไป
หวยสัญจรงวดนี้ไปไสนอบ่แน่ใจครับ
วัดหลวงปู่สุขบ่
ครับ
เขตวัดหลวงปู่สุขเนาะไอ้ชัยนาทเนาะ
โอ้ชัยนาทแม่นๆครับชัยนาท
อ่า บัดนี้ว่าเลขถ้ามันออกนะมันสิออกแปดเจ็ดบ่เพราะว่าเลขนั่นเกณฑ์เบิ่งเนาะเพราะว่ามันออกงวดเมื่อกี้มันออกหกศูนย์กับเก้าศูนย์เนาะให้เพิ่นไปเนาะแต่เจ้าของก็ได้แค่หกศูนย์ตัวเดียวแผลเดียว
อืม ครับผม ครับผม อืม ครับผม
แล้วถามบอกว่าจะเข้าไหมนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะเข้าอาจจะหลุดมีแค่เป็นแค่แนวทางก็คือว่าเกณฑ์ได้อยู่เอาเอาหกนี่มาเป็นเจ็ดเพิ่มเป็นหนึ่งก็เป็นเจ็ดเนาะ
อืม ครับผม อืม ครับผม
บัดนี้เอาเลขศูนย์สองตัวนี่มาเป็นแปดเนาะ
ครับผม
อ่าอาตมาก็มั่นใจเลยว่าเจ็ดแปดมักเจ็ดแปดนะ
มักเจ็ดแปดวะครับงวดนี้หนึ่งมิถุนายน
แต่ว่าเลขมันออกว่าไอ้แปดเจ็ดไหม
อ๋อแปดเจ็ดครับผม
เลขมันจะถ้าว่าออกก็ออกแปดเจ็ดนะแต่ว่าออกบ่ออกแต่ว่า
ครับผม อืม
บอกไว้ก่อนว่าเสี่ยงดวง
เสี่ยงดวงครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะครับเนาะ
อ่าเป็นแค่แนวทางให้ญาติโยมหรือว่าให้อ่าผู้ใดสิไปเรียน
ครับ
ให้เป็นแค่เสี่ยงดวงแต่ว่าเป็นแค่แนวทาง
ครับผม อืม
ในการที่จะเสี่ยงโชค
ครับผม
อาตมาก็บางเทื่อเราก็เข้าฝันบางเทื่อก็เรียกเกณฑ์เอาบางเทื่อก็เขา
อืม
แต่เขาเข้าฝันวันพระเขาให้สิบเจ็ดงวดนี้นะ
ครับผม
แต่บ่ว่าสิบเจ็ดจะออกบ่
อืม
พอฝันเห็นว่างานงานอยู่บ้านของปูนเนี่ยเขา
ครับ
ถามเขาม่นพระแปดรูปบ่เขาบอกว่า
อืม
ม่นแค่สิบเจ็ดรูป
สิบเจ็ดลูก
แม่น
อืมความฝัน
เลย ก็ว่าถ้าออกหนึ่งบ่ออกหนึ่งเจ็ดก็ออกแปดเจ็ดนะเพราะว่าหลักเจ็ดมันอยู่
อืม ครับผม
อ่าทีนี้ถามบอกว่าแปดอยู่บ่อยู่แต่ศูนย์มาบ่บ่แน่ใจบ่มั่นใจว่าศูนย์จะมาหรือบ่มา
อืม
นะว่าโอ้ยเลขถ้าว่าเลขสามโตก็เกณฑ์ได้อยู่แปดหกเก้า
แปดหกเก้า
แม่น
อืม
แต่เลขสองโตเกณฑ์ได้อยู่แปดเจ็ด
แปดเจ็ด อืม
เจ็ดมาตัวหนึ่ง
เจ็ดวันต่อหนึ่ง ครับผม
จะถ้ามาก็ลงล่าง
อืม คือสถิติของพระอาจารย์นี่สามงวดซ้อนแมันบ่ครับที่เขาติดๆเลยนำ
เคยเคยเข่าสามงวดซ้อนแต่ว่าหลุดไปสองงวดก็คือบ่ได้เอาเพราะมันอั้น
ๆอืม อ๋อ
อืม
ถ้าบ่ค่าอันนี้แม่นเขาเลยล่ะ
เข่าเลย
โอ้
ที่นี่ก็ งวดสิบเจ็ดนั่นก็หลุด
อืม งวดที่ออกสิบเจ็ดนั่นบ่ครับ
แมนออกหลุดเลขล่าง
ครับผม
ที่นี่ หลุด บอกเขาหมดแต่เจ้าของบ่แล้วแล้วมันอันเนาะ
อืม <laughs>
ก็แล้วแต่สิซื้อเอาเด้อว่าผู้สิซื้อตัวอื่น
ครับ มานไปมานมันอ่ะ
แมน
ครับผม
เลขก็ออกสิบเจ็ด
ก็ดีเป๊ะเลยโอ้ยตรงๆเลยนะครับผม
ให้สิบหกกับสิบเจ็ด
อืม
แล้วที่นี่ก็งวดนี้ก็ว่าแม่นละถ้าว่ามา เขียนไว้เก้าแปดนะเป็นหลัก
เอาแปดเป็นหลัก
แมน
งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยเอาแปดเป็นหลักเนาะครับเนาะ
แมน แปด
ครับ
หกเก้า
แปดหกเก้านะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมแปดหกเก้านะครับ
แมน
สองตัวแล้วครับผม
สองตัวออกแปดเจ็ด
สองตัวแปดเจ็ด
ให้ให้ให้แปดเจ็ด
นะครับผม ให้แปดเจ็ดอืม
มุ่งไว้จะเขาว่าเขาก็ว่าให้เป็นแนวทาง
ครับผมครับ
อ่าอาตมาก็ว่าโอ้ ญาติโยมมาหาก็
อืม
ให้ ให้คือกันนี่แหละเพราะว่า
ครับผม
เลขศูนย์สิมีบ่มีอาตมาเกณฑ์เบิ่งแล้วเห็นแต่เป็นเลขเก่า
อืม
ก็เลยว่าเออมันสิมาบ่
ครับ
เลขศูนย์เพราะมันออกไปแล้วดิ
ครับผม อืม เอาเขาบอกเขาก็เป็นแนวทางแล้วครับผมงวดนี้เนาะ
แม่เป็นแนวทาง
นะครับผมผมก็เป็นเอ่อเพิ่งครั้งแรกนะครับผม เอฟ ซี ที่ผมได้เดินทางมาหาพระอาจารย์
ก็ ดี
รวยทรัพย์นะครับผมเป็นครั้งแรกนะครับผม
สาธุ เอาสักทักสักเอาโลด
เดี๋ยวครั้งต่อไปผมก็จะเดินทางมาตามแนวทางกับ
อืม
เอฟ ซี อีกงวดครั้งต่อต่อไปนะครับผมเขาหรือว่าเขาก็อย่าว่ากันนะครับท่านผู้ชมเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเป็นการเล่าสู่กันฟังเรื่องความฝันบ้างเรื่องเกณฑ์เป็นเลขเกณฑ์บ้างนะครับผม
อืม อืม
หรือว่าเป็นเลขนั่งของพระอาจารย์พระนครท่านผู้ชม
อืม
นะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมเอาเอาไหมมั้ยครับพระอาจารย์สามตัว
สามตัวแปด
แปด
หก
หก
เก้า
เก้านะครับผมสองตัว
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดนะครับผมแนวทางของพระอาจารย์รวยทรัพย์นะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับผมก็ขอนมัสการนะครับเด้อประเทศนี้ครับผมพระอาจารย์ครับ
อ่า ที่ว่า อยากสร้างก็ว่าสร้างศาลา
อยากสั่งซาร่าป่ะครับ
เออถ้าผู้ใดมีจิตศรัทธา
ครับผม
อ่าที่ ถึกแล้วที่ ส่งมาสร้างศาลาก็ได้
อืม
ศาลาปฏิบัติธรรม
ครับผม ใครอยากร่วมทำบุญในการสร้างเนาะครับเนาะ
แต่ยังบ่ทันเสร็จ ใครอยากร่วมทำบุญ
ครับผม ก็ติดต่อบอสักข้าวรถได้ก็ได้ก็ได้นะครับผมท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยว
ได้
ก็เบอร์โทรตามช่องเลยนะครับผม ฝากคนละไลค์คนละแชร์นะครับผม เอซีท่านขอให้มีโชคมีลาภกับพระอาจารย์งวดนี้นะครับผมหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแนวทางงวดนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมอ่ะนมัสการครับผมอาจารย์ครับผม
สาธ
คุรับ
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ
ครับผม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมจะบอกกล่าวนะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเนาะนี่นะครับผมเป็นภูมิบ้านภูมิวัด ผมก็เหลือบมาเห็นตัวเลขนะครับท่านผู้ชม อยู่ในศาลแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนครับผมเหมือนกันหรือเปล่าเนาะสองศูนย์แปดหนึ่งนะครับผมแนวทางนะครับพอดีผมมองเห็นพอดีเลยนะครับท่านผู้ชมครับผมกับตัวเลขที่อยู่ตรงนี้นะครับเนาะ นะครับ เอฟ ซี ก็เก็บไว้พิจารณานะครับผมเป็นแนวทาง นะครับผมก็อย่าลืมเลขของพระอาจารย์รวยทรัพย์นะครับผมท่านผู้ชมถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับท่านผู้ชมครับผมสามงวดซ้อนนะครับผมท่านผู้ชมครับ แล้วก็ติดสองงวดคือเป็นเลขอั้นนะครับผมพระอาจารย์เลยก็ได้ไม่ได้ปล่อยนะครับผมแต่เป็นครั้งแรกในการถ่ายทำคลิปของผมครั้งนี้ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมพิจารณาด้วยนะครับผมเผื่อมีโชคมีลาภยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมาตามต่ออีกงวดหลัง นะครับผมหลังหวยออกเดี๋ยวจะมาหาพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ฝากอีก ก็แล้วกันนะครับผมพระอาจารย์รวยทรัพย์นะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมนะครับผม เป็นตัวเลือกอีกแนวทางช่องทางหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมสนับสนุนหวยรัฐบาลไทยนะครับผมฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลนะครับผมเฮงๆปังๆทุกท่าน ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่อยู่สถานที่ตรงนี้นะครับผมขอให้ เอฟ ซี ของบริษัทคักอโรดมีโชคมีลาภทุกท่านนะครับเด้อสาธุสาธุครับ เรามาเจอนะครับผมพี่ นะครับผม เดี๋ยวผมฝากไมค์นะครับผม นะครับผมสวัสดีครับผมพี่ครับผมพี่ซื้อยังน้อครับนี่
ครับผมสวัสดีครับ เอ่อตรงครับผม
พี่โต้ง
ครับ
ครับผมครับเป็นที่ไหนนะครับพี่โต้งพาอาจารย์เราแม่นคักเลย
ก็ครับผมเพิ่นก็ได้เข้ามาสี่งวดห้างวด ครับผม
อืมครับผม
ก็เพิ่นก็บอกญาติโยมเมื่อกี้ญาติโยมเพิ่นก็
อืม ครับ
บ่ซื้อนำบัดทีนี้พอเลขออกมาปึ๊บ
อืม
ญาติโยมเพิ่นเสียดายที่บัดนี้
จะได้
เพิ่นเอาพระอาจารย์บอกเพิ่น
อ๋อ
บอกแล้วบัดนี้เพิ่นไว้ซื้อ
ครับผม
เพิ่นก็มาเสียดายภายหลังนี้บัดนี้
วันนี้งวดนี้ก็สิตามกันครับพี่น้อง
ครับผม
คือสามสี่งวดซ้อนที่ผ่านมานี่คือผมก็ได้ยินแต่ข่าวเนาะ
ครับ
เอฟ ซี จะบอกว่าเออไม่เห็นบ่าวสาวมาลงช่องเลยทำไมสามสี่งวดคือ นี่คือสัมผัสพี่เพิ่นคืออยากให้ เอฟ ซี รู้ว่าพระอาจารย์เพิ่นบอกเลขกับญาติกับโยมถึงอีหลีนะครับแต่ผมไม่ได้ถ่ายทำคลิปนะครับถึงวันนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมผมเพิ่งรู้ข่าวเนาะ
ครับ ครับ
ยังไงก็นะครับผมก็คืองวดนี้ก็มั่นใจป่ะครับผมเลขพระอาจารย์ครับ
เอ่องวดนี้ก็ ผม ก็มั่นใจนำเพิ่นอยู่ครับ
อืม เดี๋ยวว่าเลขเรามาดีเนาะครับเนาะ
ครับแต่ส่วนมากผมบ่ค่อยได้ซื้อเลขสองโต้วันไหน
อืม
ส่วนมากสิเล่นแต่สามแต่สองโต้ผมก็สิไปบอก
ครับผม
ผู้ในบ้านอีกเทื่อนึงพระอาจารย์เพิ่นให้มากอะไปบอกผู้คนในบ้าน
อ๋อ ครับผม
เพิ่นก็ถือกัน
ได้ อ๋อ
เพิ่นถือกันอยู่
ครับผม
แต่ว่าเจ้าของปัดบ่ถือผมบ่ได้ซื้อเลขสองโต้นี่
อ๋อ เอาสามตัวเลย
ครับผม
ฉลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยนะครับเด้อพี่ไปหาไว้เด้อนะครับผมเลขพระอาจารย์มันคือว่าเลขล้องามเลยครับผม
ครับ ครับแต่ว่าลอตเตอรี่ก็เอาไว้แล้ว
เอาไว้แล้วแม่นบ่ครับ
ครับผมเอาไว้แล้วใบหนึ่ง
ครับผม
เอาเอาไว้แปดเจ็ด
อืม
แปดเจ็ดใบหนึ่ง
ครับผม เดี๋ยวหาผลฉลากกินแบ่งออกมาจังใด เดี๋ยวผมจะได้กลับมาหาพระอาจารย์เอกแล้วก็มาหาพี่ตรงอีกเนาะ
ครับผม
นะครับผมขอบคุณสำหรับข้อมูลเบื้องต้นนะครับผมขอบคุณพี่ตรงหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ